สวัสดีครับ ผมศิวัฒน์ เจตุชัย ชื่อเล่นชื่อ เอ็ม เจ นะครับ ผมอยู่โรงเรียนมสวสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ม สอง ผมจะมาแนะนำเรื่องพายุทอร์นาโดนะครับ ว่ามันคืออะไร พายุทอร์นาโดเป็นเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่ร้ายแรง ด้วยความเสียหายอย่างกว้างขวางต่อผู้คนและความเสียหายทางเศรษฐกิจ ที่จำเป็นต้องมีสภาพอากาศที่ไม่ซ้ำกัน จึงจะสามารถเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้มาได้ มาเน้นการเรียนรู้กันเถอะครับ เรื่องพายุทอร์นาโดว่าเป็นยังไง พายุทอร์นาโดคือมวลอากาศที่ก่อตัวด้วยความเร็วเชิงมุมสูง จุดสิ้นสุดของพายุทอร์นาโดเหล่านี้ จะอยู่ระหว่างพื้นผิวโลกกับเมฆที่มีลักษณะคล้ายคิวมูโลนิมบัส เป็นปรากฏการณ์บรรยากาศแบบพายุหมุนที่มีพลังงานสูง แม้ว่าปกติจะใช้เวลาสั้นๆ พายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไป โดยปกติระยะเวลาของพายุทอร์นาโดระหว่างไม่กี่วินาที จนถึงมากกว่าหนึ่งชั่วโมง พายุทอร์นาโดรูปแบบที่โด่งดังที่สุดคือเมฆรูปกรวย ปลายแคบของมันแตะพื้นและโดยทั่วไปล้อมรอบด้วยเมฆที่พัดพาฝุ่นและเศษซากโดยรอบๆ พายุทอร์นาโดสามารถเข้าถึงความเร็วระหว่าง หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเข้าถึงความกว้าง เจ็ดสิบห้า เมตร พายุทอร์นาโดจะไม่หยุดที่มันจะก่อตัว และพัดผ่านอาณาเขตของพวกมัน พวกมันจะเดินทางหลายกิโลเมตรก่อนที่มันจะหายไป มากที่สุดสามารถมีลมด้วยความเร็วที่สามารถหมุนได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้กว้างถึง สอง กิโลเมตร และยังคงแตะพื้นระยะทางมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เรามาดูกันครับว่าพายุทอร์นาโดมันก่อตัวกันอย่างไร พายุทอร์นาโดเกิดจากพายุฝนฟ้าคะนอง และมักมาพร้อมกับลูกเห็บ ในการสร้างพายุทอร์นาโดจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขขององค์ทิศทางและความเร็วของพายุ ทำให้เกิดเอฟเฟกต์การหมุนในแนวนอน เมื่อเกิดผลกระทบดังนี้ กรวยแนวตั้งจะถูกสร้างขึ้นโดยที่อากาศจะลอยขึ้นและหมุนไปในพายุ ปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่สนับสนุนการเกิดพายุทอร์นาโดมักเกิดขึ้นในตอนกลางวันมากกว่าตอนกลางคืน โดยเฉพาะตอนพลบค่ำและในช่วงฤดูใบไม้ผลิและในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี ซึ่งหมายความว่าพายุทอร์นาโดมีแนวโน้มที่จะก่อตัวขึ้นในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง และในตอนกลางวัน กล่าวคือพายุทอร์นาโดจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงเวลาเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม พายุทอร์นาโดก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาของวัน และวันใดก็ได้ของปี ขอบคุณมากครับ